จงเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ จงสวดภาวนาให้ทุกๆคน นี่คือวิธีแรกที่ลูกจะช่วยเขาได้ นี่คือวิธีที่ดีที่สุด ที่จะเริ่มต้นในการนำคนทั้งหลายให้กลับมาสู่ความรักของเรา จงสวดภาวนา ขอให้เขาเปิดใจ ทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวัน เพื่อรับพระหรรษทานและพระพรของเรา และเพื่อช่วยเขาในเรื่องนี้ ลูกต้องทำให้หัวใจของเขาอ่อนลงด้วยความรักของลูกที่มีต่อเขา จงแสดงให้เขาเห็นถึงความอบอุ่นแห่งความรักของเรา ลูกรัก อย่าลืมหน้าที่ของลูก หน้าที่ต่อครอบครัว ต่อเพื่อนๆและผู้ร่วมงาน และที่สำคัญที่สุด หน้าที่ต่อเรา จงเริ่มต้นด้วยการสวดภาวนา ลูกมีหน้าที่จะต้องสวดภาวนา พูดกับเราในการสวดภาวนา และให้เราเป็นผู้นำลูกในกิจการต่างๆ หลังจากทำหน้าที่ต่อเพื่อนมนุษย์แล้ว ก็ถึงหน้าที่ต่อการงาน ลูกจะต้องพยายามทำงานทุกอย่างให้ดีที่สุด และถวายงานเหล่านั้นแก่เรา เพื่อความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณของลูก และของผู้อื่น มิฉะนั้นแล้ว การงานของลูกก็จะไร้ผล และเป็นการละเลยต่อหน้าที่ด้วย พ่อในโลกนี้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการของลูก จากสิ่งที่เขากระทำ และจากคำที่เขาพูด ซึ่งเป็นการแสดงตัวอย่าง ลูกๆจะเลือกทำตาม หรือไม่ทำตามก็ได้ เราได้พูดกับลูก และได้ให้พระบุตรของเราเป็นตัวอย่างแก่ลูก ลูกมีอิสระที่จะเลือกทำตามหรือไม่ก็ได้ นี่คือเสรีภาพที่เราให้แก่ลูกๆของเราทุกคน แต่พวกเขาลืมไปว่า พวกเขาเป็นลูกของพระเป็นเจ้า เขาลืมพระบิดาเจ้าบนสวรรค์ที่รักเขา เขาละเลยที่จะคำนึงถึงสิ่งพื้นฐานที่สุดในบรรดาสิ่งทั้งหลาย คือ ชีวิต และชีวิตมาจากไหน เราเป็นผู้ให้ชีวิตแก่ลูก เพื่อว่าลูกจะใช้ชีวิตนี้อย่างมีค่าที่สุด เพื่อจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ ลูกต้องฟัง และใคร่ครวญถึงถ้อยคำที่เราให้ ถ้อยคำในพระคัมภีร์ จากนั้นจงเจริญชีวิตตามแบบอย่าง